พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ณ นิคมของชาวกาลามะ ชื่อว่าเกปุตตะ แคว้นโกศล ในสมัยนั้นได้มีผู้อวดอ้างในตัวคุณวิเศษกันมาก จนชาวเกปุตตะเอือมระอานักบวชมาก แต่ละพวกนอกจากจะอวดตัวแล้ว ยังพูดปดและดูหมิ่นลัทธิอื่นอีกด้วย เมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึง มีชาวบ้านเกปุตตะมาเฝ้า ทรงแสดงหลักความเชื่อ 10 ประการ เป็นหลักตัดสิน คือ 1. อย่าปลงใจเชื่อด้วยการฟังตามๆกันมา 2. อย่าปลงใจเชื่อด้วยการถือสืบๆกันมา 3. อย่าปลงใจเชื่อด้วยการเล่าลือ 4. อย่าปลงใจเชื่อด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ 5. อย่าปลงใจเชื่อเพราะตรรกะ 6. อย่าปลงใจเชื่อเพราะการอนุมาน 7. อย่าปลงใจเชื่อด้วยการคิดตรองตามแนวเหตุผล 8. อย่าปลงใจเชื่อเพราะเข้ากันได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว 9. อย่าปลงใจเชื่อเพราะมองเห็นรูปลักษณะน่าจะเป็นไปได้ 11. อย่าปลงใจเชื่อเพราะนับถือว่าท่านสมณะนี้เป็นครูของเรา ต่อเมื่อใดรู้และเข้าใจด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านั้นเป็นอกุศล เป็นกุศล มีโทษหรือไม่มีโทษ เป็นต้นแล้ว จึงควรละหรือควรปฏิบัติตามที่รู้และเข้าใจนั้น พระสูตรนี้มักจะถูกนำมาอ้างกันมาก แต่มักจะอ้างไม่ตลอดสาย คืออ้างแต่ว่าไม่ให้เชื่อตำรา แต่ไม่ได้ดูบทสรุปที่ว่า แต่เมื่อเข้าใจด้วยตนเองว่า พระสูตรนี้ท่านมิได้ห้ามมิให้เชื่อ แต่ท่านให้เชื่อด้วยมีปัญญาประกอบด้วย มิฉะนั้นความเชื่อต่างๆ มันจะไม่พ้นความงมงาย ถ้าพระสูตรนี้ไม่ให้เชื่ออะไรแล้ว เราก็ต้องไม่เชื่อพระสูตรด้วย เพราะพระสูตรนี้ก็เป็นตำราเหมือนกันไม่ใช่หรือ ดังนั้นเมื่อฟังหรืออ่านอะไรมา จึงไม่ควรทำตนเป็นคนกระต่ายตื่นตูม เอะอะโวยวาย พลอยให้คนที่เขารู้น้อยพลอยเสียประโยชน์ไปด้วย การใคร่ครวญพิจารณา จึงเป็นคุณสมบัติของชาวพุทธที่ดี พึงมีไว้ประจำตนตลอดไป เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน เมืองสาวัตถี ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย บุรุษเปล่าบางพวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมเล่าเรียนธรรม คือสุตตะ พระสูตร เคยยะ คำร้อยกอง เวนากรณะ คำร้อยแก้ว คาถา คำฉันท์ อุทาน การเปล่งคำพูดด้วยความเบิกบานใจ อิติวุตตกะ การยกหัวข้อธรรมขึ้นอธิบายแล้วสรุป ชาดก อดีตชาติของพระพุทธเจ้า อภูตธรรม ธรรมที่น่าอัศจรรย์ เวทัลละ การถามตอบ บุรุษเปล่าเหล่านั้น เล่าเรียนธรรมนั้นแล้ว ย่อมไม่ไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมนั้นด้วยปัญญา ธรรมเหล่านั้นย่อมไม่สมควรแก่บุรุษเปล่าเหล่านั้น เขาเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ข่มผู้อื่น โอ้อวด ยกตัวเหตุเพราะเรียนธรรมเหล่านั้นไม่ดี จึงไม่เป็นประโยชน์ แต่เป็นไปเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน เพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลาย เหมือนบุคคลต้องการหางูพิษ เที่ยวเสาะหางูพิษอยู่ เขาพบงูพิษตัวใหญ่ แล้วเข้าจับที่หางของมัน งูพิษได้แหวงกัดบุคคลนั้นถึงตาย หรือทุกข์ปางตาย ข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกษุทั้งหลาย การเล่าเรียนธรรมเหล่านั้น ด้วยการไม่ไตร่ตรองด้วยปัญญา ธรรมเหล่านั้นย่อมก่อให้เกิดทุกข์ เหมือนจับงูพิษที่หางฉะนั้น พระพุทธศาสนามีหลักคำสอนที่กว้างขวางมาก จนทำให้บางคนท้อใจในการศึกษาและปฏิบัติ แต่ว่าถ้าเรารู้วิธีแล้ว มันก็จะเห็นว่าไม่มากหรือลำบาก ไม่ว่าในการศึกษาหรือปฏิบัติ แม้แต่ของใช้บางอย่างที่เป็นวัตถุ ทั้งๆ ที่เห็นเขาใช้กันอยู่ บางคนก็ยังใช้ไม่เป็น เกิดอันตรายก็มีอยู่เสมอ แต่ถ้าเราศึกษาวิธีใช้ให้ถูกต้อง ก็จะมีแต่คุณไม่มีโทษ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรารู้หลักว่าธรรมะข้อไหนควรใช้ก่อน ข้อไหนควรใช้หลัง มันก็จะมีแต่คุณไม่มีโทษ แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกวิธี มันก็อาจเกิดโทษได้ และที่เกิดโทษนั้น ก็มิใช่ว่าธรรมะให้โทษ แต่เป็นโทษที่เราใช้ไม่ถูกต้อง เช่น รู้ธรรมะแล้ว ก็เที่ยวคุยทับถม ดูหมิ่นคนอื่น รังเกียจคนอื่น เอาเปรียบคนอื่น เป็นต้น